สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะฮะวันนี้บรรยากาศอาจจะแตกต่างไปจากเดิมสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสถานที่ที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยคือสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่หลักชัยนะครับที่อำเภอบ้านดุงนะฮะจังหวัดอุดรธานีอยู่ใกล้ๆกับคำชะโนดนี่แหละนะครับ ทำไมถึงมาถ่ายทำที่นี่เพราะว่าเมื่อคลิปดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผมทำที่ผ่านมาเนี่ยผมประชาสัมพันธ์ชวนทุกท่านเนี่ยนะครับทำบุญสร้าง สถานปฏิบัติธรรมสร้างกุฏิพระสงฆ์เนี่ยนะฮะ วันนี้ก็มาถ่ายทำที่สถานที่จริงให้ดู <laughs> ให้เห็นเลยว่าเนี่ยสถานที่จริงเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างนี้กันอยู่นะครับก็คือเป็นทุ่งนาฟ้าโล่งนะจริงๆตรงมุมด้านนู้นเนี่ยมีห้องน้ำนะเล็กๆอยู่ประมาณสัก สามสี่ ห้องนะครับหลังคามุงสังกะสีนะฮะตอนนี้ยังยังยังขาดหลายๆอย่างนะครับก็เลย เป็นการสร้างสถานปฏิบัติธรรมก็เลยนำมาประชาสัมพันธ์บอกบุญทุกท่านให้ช่วยกันทำบุญนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปเรื่องการงานเนี่ยก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะครับช่วยกันร่วมทำบุญเป็นการสร้างสถานปฏิบัติธรรมสร้างศาสนสถานนะครับเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมั่นคงแข็งแรงนะครับ ให้ดวงชะตาของเราเนี่ยมีแต่ความมั่นคงไม่ตกไม่หล่นเนี่ยครับเป็นบุญที่ดีแล้วก็ใครที่ได้ฟังผมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบอกบุญนะฮะชวนกันต่อๆไปก็ได้นะครับวิธีการทำบุญผมจะขึ้นไว้ในคลิปนะครับเรื่องเลขบัญชีก็จะเป็นบัญชีของเจ้าอาวาสวัดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะ ท่านไหนเนี่ยที่อยากรู้ว่าปีนี้ควรทำบุญด้วยเลขอะไรจึงจะดีนะครับ ก็ส่งวันเดือนปีเวลาและจังหวัดเกิดมาบอกผมด้วยว่าจะทำบุญอะไรนะครับด้วยเลขอะไรดีเดี๋ยวผมจะคำนวณให้แล้วก็จะบอกว่าควรทำบุญด้วยเลขอะไรสมมุติว่าท่านควรทำบุญด้วยเลขห้าก็แล้วแต่ครับจะเป็นทำบุญห้าบาทห้าสิบห้าบาทห้าร้อยห้าสิบห้าบาทหรือ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทได้ก็ได้นี่คือตัวอย่างนะก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ที่จะทำกันนะครับเอาล่ะพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับว่าคลิปดวงชะตาเรื่องการงานของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะฮะ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงดวงการงานเนี่ยนะ ฝากสักนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมอ่ะ เอ่อเกาะต้นคลิปอ่ะผมถ่ายทำที่จังหวัดอุดรธานีเลยนะนะครับที่สถานปฏิบัติธรรมหลักชัยเนี่ยนะจังหวัดอุดรธานีอยู่ใกล้ๆคำชะโนดเลยเท่าที่เห็นเนี่ยตอนตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับการร่วมทำบุญครั้งนี้ก็ถือว่าได้ช่วยกันสร้างสถานปฏิบัติธรรมสร้างพุทธศาสนสถานนะก็เป็นบุญใหญ่นะโดยเฉพาะท่านไหนที่เป็น บูชาพญานาคหรือสายพญานาคหรือว่าชอบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคครับก็ช่วยช่วยกันทำนะครับจะได้เกิดโชคเกิดลาภกันเพราะว่าตรงนั้นอยู่ใกล้ๆคำชะโนดเลยนะครับแล้วก็เห็นเขาว่านะอันนี้จริงแท้เปล่าก็ไม่รู้นะก็คือมี เป็นสถานที่ที่แบบไว้บูชาพ่อปู่พระศรีสุโธด้วยนะครับก็เป็นว่าทำบุญช่วยๆกันกันละกันนะครับเป็นบุญกุศลของเราใครอยากรู้ว่าดวงชะตาช่วงนี้เหมาะให้ทำอะไรเลขอะไรเพื่อเอ่อเป็นกุศลกับตัวเองนะครับก็พิมพ์วันเดือนปีเวลาและจังหวัดเกิดมานะครับให้แล้วบอกผมนิดนึงนะว่าจะทำบุญด้วยเลขอะไรดีผมจะได้บอกให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าดวงการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนี่นะก็คือดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสเนี่ยครับคือดาวเลขห้าที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยนะตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนมรณะทั้งเดือนเลยนะครับแล้วก็ในขณะที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะณวันที่หนึ่งเนี่ยดวงการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็โอ้โหอยู่กับดาวอื่นเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งพระเสาร์ทั้งพระพุธพระอาทิตย์แล้วก็พระศุกร์นะฮะรวมกันกองกันอยู่ตรงนั้นนะห้าดวงนะครับในเดือนมรณะคือชาวลัคนาราศีมิถุนนะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือจำเป็นต้องเดินทางนะเรื่องของงานนะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจริงๆเดินทางแล้วจะดีด้วยซ้ำเดินทางแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภเกิดงานให้กับตัวเองเหมือนกันนะครับแต่บางท่านก็เดินทางแล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะนะครับเพราะว่า เดินทางมันไม่เหนื่อยได้ไงมันต้องรู้สึกเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ย นะครับเดินทางไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเป็นพินทุบาทแล้วก็เป็นนิดด้วยโห คือแบบเหนื่อยหนักเลยไม่อยากเดินทางก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางนะครับก็เอาไม่เป็นไรอดทนกันหน่อยละกันคือแล้วเป็นอย่างเงี้ยทั้งเดือนเลยนะครับกว่าจะไปดีขึ้นอีกทีก็คงต้องรอปลายเดือนมีนาจะว่าไปก็คือเมษานั่นแหละนะครับการเดินทางก็อาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับ แต่ก็น่าจะยังมีคงมีเดินทางอยู่นะเออเอาช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวให้ถึงตอนนั้นก่อนแต่เดือนนี้ยังไงก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเดินทางที่เกี่ยวข้องการทำงานครับจะเป็นระยะทางไกลหรือระยะใกล้เนี่ยก็ก็ได้ได้หมดแต่มันมีมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางก็เท่านั้นแหละนะครับแต่ว่าในดาวในเรือนมรณะตรงนี้เนี่ยก็จะมีดาวห้าดวงเนี้ยบางดวงเนี่ยออกจากเรือนมรณะไปก็อาจจะส่งผลกับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยครับย้ายดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะจะย้ายออกจากเรือนมรณะเนี่ยนะครับออกไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะครับ การงานเนี่ยอาจจะเริ่มที่จะดีขึ้นบ้างนะครับตรงที่การเดินทางเนี่ยอาจจะน้อยลงหรือผลจากการทำงานเนี่ยของเราเนี่ยที่แบบโหเหน็ดเหนื่อยตรากตรำมาตลอดเลยนี่นะอาจจะได้รับความเชื่อถือได้รับการยกย่องจากเพื่อนฝูงสังคมนะครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะดาวพระศุกร์ย้ายออกนะครับย้ายออกจากเรือนมรณะการเดินทางก็จะน้อยลงแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จเครดิตต่างๆที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับแทนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับเรื่องการงานก็ยังคงต้องเดินทางนะก็ทำใจไปก่อนนะครับกว่าจะดีขึ้นเดินทางมาโลกอีกทีก็คงนู่น เมษาแหละเออตอนนี้เดือนหน้าก็ยังคงมีอยู่แต่ว่ามีนาก็คงน้อยลงเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีกันดีกว่าว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยครับจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมิถุนบ้างกับดวงการงานประจำเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมจะเปิดแค่สามใบเท่านั้นนะครับ ใบที่หนึ่งครับเป็นโอ้ King of Swords นะครับ ใบที่สองนะครับเป็น The Devil นะครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใบที่สามนะครับเป็น อ่าแปดดาบนะครับโอ้โทษทีหกดาบนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ เอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะเปิดไพ่ใบแรกมาเนี่ยเป็น King of Swords เนี่ยบอกบอกเลยว่าคือมันมันความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันทำให้เกิดความสำเร็จนะจริงๆไพ่ไพ่สองใบเนี่ย Devil กับไพ่หกหกดาบนี่นะครับไพ่ Devil เนี่ยส่วนมากแล้วมันไพ่ร้ายแหละแต่ว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ซะเยอะนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงที่อารมณ์ยังกรุ่นๆอยู่นะเออแบบบางทีมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันจะอ่อนล้าแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำไหมมันก็ต้องทำอ่ะแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็คือความสำเร็จแบบ King of Swords ไงคือไปรบกลับมาแล้วชนะจนได้เป็นการยอมรับนะครับได้รับการนับถือยกย่องจนกลายเป็นพระราชาเนี่ยเนี่ยมันก็คือหน้าไพ่แบบสามใบสั้นๆของชาวลัคนาราศีมิถุนครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการที่จะติดต่อมาดูดวงส่วนตัวนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ผมให้ไว้ที่หน้าจอนะครับจริงๆก็มีแทบจะตลอดต่อเนื่องทั้งคลิปอะนะนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับมันก็จะเป็น ไลน์ แอดนะครับเอาเป็น ไลน์ Official นะครับหรือว่ารอท้ายคลิปนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็มี คิว อาร์ Code อีกรอบหนึ่งสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์เข้ามานะครับเพื่อมาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆอื่นๆเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยอันนี้สำคัญสุดเลยนะฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับติดตามคลิปของผมนะฮะแล้วก็จะเปิดกระดิ่งหรือปิดกระดิ่งก็ได้สุดแล้วแต่นะครับคลิปเวลาผมลงทีผมลงสิบสองคลิปนะเสียงมันอาจจะดังเนี่ย อาจจะก่อความรำคาญหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็สามารถปิดเสียงได้นะครับไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดกระดิ่งตลอดเวลาก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับแต่กด subscribe ให้หน่อยแล้วกันแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะกดแชร์กันออกไปนะครับเพราะว่าแชร์คลิปของผมเนี่ยบางทีคนที่ฟังเนี่ยคือผมเป็นคนที่พยากรณ์น่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยกักนะครับปล่อยหมดเลยนะฮะถ้าท่านไหนเนี่ยได้ได้ฟังคลิปของผมแล้วจากการแชร์จากผมท่านทั้งหลายเนี่ยฮะก็ถ้าได้บุญได้กุศลมาก็จะได้บุญกุศลติดตามตัวกันไปนะครับเอาล่ะสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ